หนมน้ำน้ำกินได้น้ำน้ำ ไม่มีไม่มีอะไรน้ำน้ำไม่เป็นไรไม่
นี่ก็พี่แอลรถนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นอวยพรพี่เขาหน่อยสักหน่อยเนาะได้ไหมครับอ่ะ
อ๋อก็สิบสี่นี้ให้พี่ครับรัดกุมหน่อยครับผมตั้งใจตัว
อ่า มาแล้วครับตัวจี๊ดตัวจี๊ด นักมวยใหม่นะครับเนี่ย ปู่มหามุนี วันที่อะไรนะปู่
ครับผมวันที่สิบสี่ครับ
สิบสี่นี้เนาะครับเนาะ
ใช่ครับสิบสี่
เน็ตไอดอลเน็ตไอดอลนะชกกันเนาะ
ครับ
เน็ตเน็ตไอด้า โอ้ยปู่ถอดกระจับเลยครับเนี่ย
ฮะ
โอ้
เดี๋ยวไม่ใช่ครับ
บ่บ่ใส่หัวกระจับตัวนี้ ประหลัดฉีกเทียบเลย สวัสดีครับพี่คร
สวัสดีครับสวัสัดีครับวันนี้มาเจอ
บผมครับผม วันนี้ก็สวัสดีนะครับผมพี่ปู่มหามุนีนะครับ
ตัวจริง สวัสดีครับ ไม่ใช่เอิญวัดใหญ่ปู่
อ๋อ สวัสดีนะปู่วิโรจน์นะครับครับผม
นี่ปู่นี่
พี่หลองเอา
ครับผมสวัสดีครับผมพี่ชายครับมาเที่ยวค่ายมวยมาซ้อมนะครับดูความฟิตซ้อมนะครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีนะครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
เนวัดดาวครับ เอลโอรถหยอกหยอกหยอกครับหยอกหยอก
ลงมาดิค่อยๆลง
บรรยากาศนะครับปู่มหามุนีกับพี่เอลรถแล้วก็ นะครับพี่เกไอ้นี่มากันหลายคนนะครับผมนะผมก็ลืมซื้อแล้วหมดแล้ว แล้วก็ หลายคนครับมาเที่ยวค่ายมวยครับแล้วก็ พี่หลังพระนครนะครับนำทีมนะครับนอนพี่หลัง พาปู่มหามุนีมาซ้อมมวยนะครับชกวันที่สิบสี่นะครับ โอ้แน่นอนเลย แน่นอนครับปู่มหามุนีนะครับมานะครับโอ้จะชกวันที่สิบสี่นี้นะครับผม ของเน็ตไทยไฟไอ เจอกับอาจารย์ยอดครับวันที่สิบสี่นี้นะ
ขาต้องดีด้วยต้องเจ็บขา
เออเอาหน่อยครับมีสเต็ปด้วยนะครับเจอกับอาจารย์ยอดนะครับ วันที่สิบสี่นะครับเน็ตไอดอลนะครับชกกันนะครับผมชกชกจริงๆนะครับ โอ้ยแน่นอน ตาเริ่ม <coughs> ลอยแล้วครับตาเริ่มลอยแล้ว
เดี๋ยวรู้รอบนี้เดี๋ยวรู้ ปู่นะนี่โอ้โหเอารถด้วยนะโอ้โหช่วยเป็นกำลังใจให้
ไม่น่ารอดแน่นอนไม่รอดแน่นอนอาจารย์ยอด ผมบอกคำเดียวไม่รอด
อ๋อไม่รอด
เรานะไม่รอดครับ ปากชื่ออาจารย์ยอดไม่รอดแน่นอนครับผม แน่นอนแน่นอนโอ้แอบมาซุ่มซ้อมคนเดียวนะครับบางคนเขาถ่ายคลิปกันอยู่นะครับ เราก็นึกว่าใคร ที่ไหนได้พี่พี่เอิญนะครับนะโอ้แน่นอนนี่ว่าเป็นมวยตัวเนี่ยเฮ้ย พี่เอิญเคยชกมวยไหมครับเนี่ย
เคยซ้อมมาบ้าง
โอ้แน่นอนแน่นอน
ซ้อมในเรือนจำ
ปากเริ่มเขียวแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหนะครับพี่เอิญนะครับ นี่ก็พี่แอลรถนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นมวยนี่ว่า เป็นมวยนี่ว่า แอลรถนะครับเนี่ย นี่ครับจะบอกว่า นี่แหละครับรถถังฝั่งทน
ปูปู
สาวซั่วแซม นี่ครับรถถังฝั่งทนก็จะจอบไหลแบบนี้นะครับ รถถังฝั่งทนก็จะจอบไหลแบบนี้นะครับ
ออกมาปิดกองแล้วปิดกองออกมา
สมัยก่อนก็จะบอกว่า สาวโลกสาวเซี่ยวแซม ไอ้พวกสาวเซี่ยวแซม กูฟังทนกูฟังไม่ทนนี่ครับก็จะเห็นเขานี่แหละครับ โลกสาวซั่ว โลกสาวซั่วโซสาวซั่วแซมเออ สวัสดีครับสาวโซ่แซม ยัง ส่วนมากสมัยก่อนจะสาวโซ่แซมอะไรเนาะฝั่งทนฝั่งไม่ทน
เป็นไงล่ะรถถัง
เจอกับยอดเทรนเนอร์นะครับ ที่จับตะวันฉายพระจันทร์ฉายเมืองไทยเสียชิง แน่นอนครับแน่นอน ครับ จะชกกับอาจารย์ยอดนะครับในวันที่สิบสี่ อาจารย์ยอด นี่ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย โอ้ยโอ้ย โอ้ยตกใจหมดเลยว่ะ โอ้โหปู่มหามุนีนะครับอาจารย์ยอด ไม่น่ารอดนะครับดูทรงแล้ว อาจารย์ยอดไม่น่ารอดแน่นอนนะครับ เจอปหาเจอปู่มหามุนีนะครับ นำทีมด้วยพี่เอิญนะครับ นี่เทรนอย่างดีนะครับ ดูแล้วไม่รอดแน่นอนนะครับ ไม่ใช่เขานะครับ ดูทรงแล้ว พี่เอิญได้อมยิ้มไหมแล้ว พี่เอิญเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า
พี่กับหมอดู
นนท์นนท์คิดว่า
วันที่ยี่สิบสี่
ฝั่งไหนรอดนนท์ นนท์
สรุปแล้ว
พระจันทร์ฉาย
บ่อยผมอีกเนี่ย
เออ
มีรายการบ่อยผมอีก
พระจันทร์ฉายคิดว่าอาจารย์ยอดจะรอดไหม
การยอดไม่เป็นมวย
เป็นเป็นมวยนะ
โอ้ยนักมวยก่อนผมอีก
เออไม่ไม่ใช่ว่าเขาเขาเขานะไม่รอดนะเรานะไม่รอดเฮ้ยแต่พี่ชอบใจเขานะใจเขาสู้มาก
พี่ดูพี่ดูตอนปักขยงกอยชอ
เออจะเดินบวกอย่างเดียวเออจะจะไม่สน
ใช่
อืม
ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว
ดูตาครับดูตานะครับ
ตาเราสู้อยู่แล้ว
แน่นอน
ครับ เราห้ามต่อย ครับ ใจเป็นคนก็ต่อยอย่างนี้ใช่ไหม ครับใช่ครับใช่ไหมใช่ แต่หลักๆแล้วคือต้องต่อยตรงเป้าเรา ครับอ๋อตรงหน้าพุ่ง หนึ่งสองต้องลงกัน ปุ้งปุ้ง ใช่พี่ต้องต่อยปิดสะโพก ปิดสะโพกสะโพกใช่ ใช่แต่ว่า หมัดเราห้ามไปทางหน้า เราต้องมาตรงหน้า หน้าเรานะไม่ใช่หน้าเพราะว่าหน้าเราหน้าเขาตรงกัน อ๋อ ครับ เอาหมัดเดียว อ่ะเดี๋ยวหมัดเดียว อย่างนี้ไหมเวลาพี่ต่อยมาปุ๊บพี่ต่อยหมัดหลังมาปุ๊บเป้า ใช่ครับ พี่รู้ เข้ามาปุ๊บ ขวานะ ขวานะ ผมจะสอนพี่ขวาปุ๊บขวา โอ้ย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 
โอ้หน้าตานึกว่าฝาแฝดนะครับเดี๋ยวนะครับผมอ่ะหันหน้ามาครับหนึ่ง อ่า พี่ลูกพี่ไทย สุดยอดครับลูกพี่